ย
ก็ปาดกันไม่เนาะ
เบิ่ง
น่ะกับปลัด
เอออึ่งมันนะ เฮ็ดอุลุยเละอยู่ อืม อืมโอ้ย อืม อืม เดี๋ยว อืม โอ้อืม ปาบเอาให้
พุด
โอ้โถไข่มัน
ไอ้เหี้ย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะตอนนี้ก็ โอ้ฝนก็ตกแห้งทุกคน เดี๋ยวค่ำๆมืดๆจะหน่อยเดี๋ยวสิได้ไปหาเลาะกันกบกันอึ่งนะมื้อนี้ เดี๋ยวเป็นอะไรก็ติดตามรับชมมานำกันทุกคน ว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ยมันสิมีคือเก่าบ่นะ เพราะว่าปกติเฮาก็ มีแต่หาอยู่ป่าอยู่ดงหรือว่าอยู่ภูทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้มาหาอยู่บ้านเฮา บ่ก้าว ไปหาอยู่ไสกบนะ
ไปหาไป
ไปไห้บ่เออ เดี๋ยวไปมื้อนี้ไปกับเบาเก่านำได้สองคนมื้อนี้ ได้ได้โรงเรียนนะบ่ได้อันนั้นบ่
วัน
ปิดแล้วโรงเรียนนะ
วันศุกร์
วันศุกร์บ่เออวันศุกร์แล้วปิดโรงเรียนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิได้พาขึ้นป่าขึ้นอยู่บ่
มือคือ
มื้อฮื้อบ่ ไปบ่ไปป่านำ
ไป
เออเอา เดี๋ยวรอบหน้านี่สิมีเบาเก่าไปนำได้เดี๋ยวสิพามันไป ไปหากันกบ อึ่งบ่ เอาไหมเอาไหม
เอาคุเลย
ก็ปาดกันไม่เนาะ
เบิ่ง
น่ะกับปลัด
เอออึ่งมันนะ เบิ่ง
เพื่อบ่แม่
โอ้ไข่ ไข่อึ่งลึงเอา อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็เดินทางไปทุกคนนะมื้อนี้ไปสามคน เดี๋ยวไปหาเราจับอึ่งผู้ใดจุดหมายเขาคืออยู่ไห้ทุกคนนะ คิดว่าคนน่าสิไปก่อนแล้วแหละบางคนเนี่ยไปถ่าแต่เว้นเนี่ย นกยังกันนะ
นกเอ้ย
ฮะ
กันกัน
เยอะอึ่งอะ ฮะ
มาดัด
มาเถิดนกยังเบิ่ง
นก
นกเพิ่งว่าหมู
นกคุ้มนกคุ้ม
นกคุ้มอืมเอาใส่หันเลย แม่นไก่ซ้ำ เก้อ โอ้นี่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  ปึ๊บ โอ้อ้วนท้วน ไข่ปึ๊บ จักมีหรือบ่ล่ะ <laughs> นะกะ
เหยียบเองน้อง
นี่นี่นี่
เนี่ย
เปิด ปึ๊บ
น้องอดอดอด
ปึ๊บก็ได้กบ กบกบกบ นี่ โอ้นี่ เดี๋ยวตัวละ
จักบิน
โอ้มีคนมาก่อนเฮาแล้ว ไฟแบบแบบแบบอยู่ แถวนี้ฮะ ปกตินะฝนตกถ้าฝนตกลิ้นนี่อึ่งมันออกลายแต่ละทุกคน อยู่ไห้เฮานี่นะ แต่มื้อนี้ตกบ่ ยังบ่แห้งมันได้มันตกแห้งก็แป๊บเดียวนะ มันเลยบ่ค่อยออก เอาไหม นี่นี่ ปาดโถเบิ่ง ได้หลายบ่ อืมโอ้พอได้กินเนาะ โอ้ ทางนั้นได้จ้ะ
นั่นก็ได้หลาย
โอ้ได้หลายอยู่เนาะ อืม อืม เฮ็ดอุลุยเละอยู่ นี่ไข่เต็มท้องเลย โอ้ตัวนี้ก็ ออกมาหากินแมงเม่าเลย อืม ได้แบบนี้ ได้แบบนี้ทุกโตนี่ คักเลย นี่โอ้ตัวนี้ก็ เบ่งอึงลึงโหลดนะ อ๋อโถมึงดูแมงเม่านี่ก็ออกขนาดเลย อืม นี่โอ้ย ตัวนี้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  อันนี้ โอ้ย คือจะบ่มีไข่ โอ้ยบ่มีไข่ตัวนี้ปล่อย โอ้ย อืม อึงลืงเลย อึงลืงเลย ไข่นะ ไข่เต็มท้องเลยทุกคน อืม โอ้ ปาบเข้าหาย โอ้โธ่ ไข่นะไข่ อึงลืงเลย อืม สุดยอดสุดยอด โอ้เบิ่งตัวนี้คือสิกินเต็มอิ่มขนาดทุกคนเลย โอ้ ไปดึงลืงอยู่ อืม ไข่เต็มท้องเลยนะ ลุยเลยเลย เบิ่งแมงเมานี่ก็ออกขนาดเลย โอ้ย ล้างมือกัน โอ้ มันมีคนมาหาก่อนแล้วนะ มันเลยบ่ค่อยลายปานใดทุกคน เอาตอนนี้ก็ฝนตกก็บ่แห้งปานใดนะทุกคนแต่ว่าตกเรื่อยๆอยู่ ถือว่าฝนตกลิ้นนั่นแหละ ตกโปรยๆนะแต่ว่า อันนั้นอยู่ แมงเมานี่เริ่มออกแล้วทุกคน เดี๋ยวเบิ่งคันแมงเมาแมงยังออกนี่โอ้ แถวหน้าเฮานี่ก็ ส่วนหลายเลยเป็นอึ่งทุกคนกบนี่บ่ค่อยบันไดนะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาการกบการอึ่งอยู่นี่แหละทุกคน แต่ว่าบางได้นี่ก็การไปก็ได้หลายเติบแล้วแต่ว่าอันนั้นแหละ เดี๋ยวเศร้าก่อน พักผ่อนก่อนอันนะ เริ่มหนาวล่ะ บ่ก้าวยังสู้อยู่เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยแล้วบ่หนาวเข้าผู้ใหญ่แล้วหนาว โอ้ ก็เลยอัน เสื้อผ้าเขาเปียกหมดแล้วเดี๋ยวเขาอันตากไว้ก่อนเดี๋ยวจะหน่อยจังไปหาหล่ออีกทุกคน หน้าพ้นนะนี่ต้องระวังแนวนี้ทุกคน อ๋อไม่ใช่เลย โอ้ยนี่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  อืม
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
ไอตีน รถรถรถสองแถว
เจ้าตัวอันตราย
รถสองแถวครับรถไฟ
เดี๋ยวดังฟืนดังไฟกัน โอ้โห เสียงเขียดเสียงกบห้องหลังอยู่ลุม ฝนนี่ก็ เริ่มอยากหยุดแล้วแหละ ตากฝนเริ่มหนาวๆ เบิ่งแมงเมานี่ก็มาละ นี่ เบิ่งแมงเมาก็เริ่มออกแล้วนะ อืม พอได้อยู่ได้แต่ก็บ่หลายปานใด ประมาณสองโลละ เพราะว่าตอนที่เฮามานะมันมีคนมาการก่อนแหละทุกคนนะ คือสิแม่นเขามาแต่เว้นพู้นแหละมาถามแต่เว้นนี่นะแต่ว่าเฮาผัดหากันมา มาก็บ่ได้เจอ เขาหลอกกันอยู่ และมี เล็กน้อยนะเขาก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ามี บ่เก่าก็ท่านได้มา เดี๋ยวเฮาไปดังฟืนดังไฟก่อนเดี๋ยวจะหน่อยปิ้งอันนี้กินก่อนทุกคน บ่เก่าก็ยังไปหาหลออยู่ โอ้เพิ่นมักแต่ได้คันจับกบจับเขียดเนี่ยโอ้ขนาด บ่ได้ถอยได้ฝนตกกะ เลาะขนาดหมอกาวนี่ เดี๋ยวว่ารอบหน้าเดี๋ยวสิเอาเข้าป่านำ เพิ่นมักไปหาจับกบ เพราะว่าเห็นกบอยู่ป่าอยู่ภูนะ มันลายทุกคน เดี๋ยวพาเด็กหน่อยไป นี่ก็ เลาะกันก็บ่ใกล้ดอกแถวๆบริเวณสวนเฮานี่แหละทุกคน เพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นเดินเอง ถ้าเกิดว่าฝนตกหรือว่า อ่าฝนตกแห้งๆเนี่ยเนี่ยนะ มันก็สิออกมาหรือว่าแมงเม่าออกกันอย่างนั้นนี่ ช่วงดึกๆหรือว่าต้นคอนแจ้งก็ออกอีกได้ เออออกดี เดี๋ยวเราสิถ่ายอยู่นี่แหละ บางทีตอนเช้าเลยทุกคนตอนเช้าเนี่ยเราจังสิเดินทาง กลับนะ เดี๋ยวจังไดก็ติดตามรับชมกันนำกันแต่ว่าตอนเช้านี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ ตามบ้านนะเพราะว่า อ่าแต่ละเทื่อนะ ถ้าเกิดว่าฝนตกนั่นนี่แล้วมีชาวบ้านนะที่เขาออกไปหาจับกบจับเขียด แล้วตื่นเช้ามาแล้วเขาเจ้าเอาไปขายทุกคนอ่าสิมีพ่อค้ามารับซื้อเลยนะเดี๋ยวเราก็สิเลาะขายให้รับชมไว้นำ
แล้วก็เนื้อตัวเล็กมันนะแม่ง
ได้ได้บ่
น่ะตัวเล็กมันนะแม่ง
โอ้ เลี้ยงตัวใหญ่แท้นะฮะ
เบีย
อ๋อถูกโอ้นี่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 กลับมาละ โอ้ไข่ดอกตัวนี้ โอ้โถ
ถึงฮักแข้งไม่ได้จับฟันลงคิดดิน
หักมันเห็นนะ
ฮะ ฮักกับฮักหรอวะครับมันมีฮักมาก่อนต้องก็ตะคู่ติหรอ
หืม โอ้ โอ้ ไรอยู่ไรอยู่
แน่เอาอึ่งตกน้ำทางเอือ
อ ม โอ้ไข่ออกเลยเด้อ เรื่องอยู่ตัวนี้
อ่ะเอาไปจี้
สุดเออหอยเลยจีละ หูก็มักไงนะหูมันอยู่กันแล้ว ล้อดาออกมาก็เฮ็ดปึ๊บเอา
แล้วละไปเลยเสียงยังแล้วละแค่ ค่ะค่ะคุณละ
ฮะ
ค่ะเสียงมันยังเดินอะไรอะไรปุ๊บ อะไรมาเสียง อะไรมาเสียง
โอ้ปิงเชอเป็นงู อุ้ย
มันจึงแซ่บ โอบโอบโอบ
เอ้าเยอะถึงลืม
โตเหลือห้องแล้วก็อ่อนฟ้าเนาะบ่ จักดีโอมัน
อันฟ้านี่
โอ้ถึงมีตัวน้อยๆมันนี่นี่ อืม อืมน่ะอันนี้ห้องนี่นี่นี่อืม
อันนี้
โอ้ยนี่โยดเฮ้ยอึ่งต่อติคุณนี่ อึ่งต่อติคุณ
เออให้มันห่องมันเพราะมันห่องเลยครับเมื่อไหร่มันมาได้ คือปีกายนี่มา
อึ่งต่อเลย
เป็นแค่มีเก็บเก็บอยู่นี่วะเนาะ
มาสุกแล้วหอยเอา เดี๋ยวจีตัวนี้มันสุกก่อน
เลาะเลาะ
แล้วก็กิน
อืม
กินแล้วเดี๋ยวจะหน่อยกลับได้
อืมให้ไปอ๋ออันนี้ปะ
นี่ปะ
เออเย็นเด้เอาก่อนเอา
มันแห้งนี่
เย็นโคตรอะ
เลย
โอ้มือโพงเลย เห็นมือมีเห็น
มึงดึงมันเป็นไอ้ มันยังเยอะ
จีเนาะ
จะมีเอาไปเลยนี่ล่ะ
บอก มานะยิงไฟ มาดิ มานั่งนี่ อืมมา หมดครบหมด อ๋อถูกไข่กัน ไข่กระเปียดน้อง
นั่น กินน้ำ
ไข่กระเปียดน้องเลย
อืม
เป็นไง อืม โอ้แซ่บเนาะ ปิดนี่
แม่
โอ้เดี๋ยวนะ โอเคโอเค
เดี๋ยวเชื่อเพลงอ่ะ
อืมแซ่บได้ไข่นี่จะว่ากิน กินมันเนาะไข่ไข่แข็งนะ
แซ่บ
กินมันเนาะ
กินมึงแล้ว
ไปยังไม่ให้ตะปื้อไปไหม ไปไหมยังให้ตะปื้อ หาหาอ่อนให้มาเฮมกันมองให้ตะปื้อโลด
ต่ำๆลงนี่นะ มันยังสุกไว้นะเริ่มหิวเลย
โอ้
เอามากินด้วยปะ
ได้ครึ่งคู่นำมือนี่กะได้เลย
เจ็บว่าข้าวปะ
แบบนี้นะ
อ่าเอามากินด้วย เอามาเลย
ยังทันสุก
ชุกคักแต่ว่า
อืม
อืม เย็ดจุกคักหลายนะไอ้นี่นี่
หิวแล้วเนาะยาเนาะหิวแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้
เพราะว่าตัวใหญ่อันหาตัวน้อยอันตัวตัวน้อย
โอ้สุกเลยสุกเลยสุกเลย ป๊อทุจนไหม
เฮม อืมอืมอืม สุกแล้วสุกแล้วถ้ามันปันมันได้ก็มันปัน
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาตัวกลางด้วยพอ
น่าจะยังเอาหน่อยน้อยๆนะ แขนขามันยังอยู่ครบเว้ย
เดี๋ยวเอาตัวกลางมา น่ะเอาเละตัวใหญ่
โอ้โถไข่ มันได้อึ่งยำเลย
ไปกินไม่ไม่ไม่
หอนนั่นเลย
เอากินมัดเยอะมันเป็นเยอะ เดี๋ยวถ้ากินมัดถ้ากินเองก่อน้
โอ ย นี่
อ่าเชื่อใครหนึ่งตุดนะ
โอ้ โถ
อืมหยุดตูดแล้วนะ
ชิมนะ
อืม
อืมโอ้
อืม อึ่งจับฟาดลงที่ดินอืมเจ็บ
อืมขักเลยได้
เจ็บไหม
อืม
มันดูไว้แล้วก็เยอะมั้ง
อืม มันคัก
เออ
อืมห่อนห่อนห่อน
เอาก้าวไปลูกไปกินก็ปิ้งอยู่
มันก่าวปีงเมื่อไหร่ไปกินโรงเรียนมาเลย
จีเลย
อู้
ของมันลูกเยอะได้หลายเลยก็ของมันลูกเยอะ
อืมไปเจอเลย
อืม
บอกแล้วอันนี้เนาะเออมันเขาได้หลายสองกระดูกแล้ว
อึ่งนี่เป็นเป็นตะกินนี่ก็คือไข่มันแหละ
อืมอาจจะโทษ
ได้ก้อยแจวซีฟู้ดนะ มา ตีกออกแล้วก็ คุยแจวซีฟู้ดนะ อืม
อาจจะโทษใครมัน
อื
อืม
ม
เอากับใครเดียวแล้ววะ โคตร
โอ้โถไข่มัน
ไอ้เหี้ย
อืมงงแล้วก็
หมอมบาบเด้อ เออ ได้สุกเลยเออเอา โอ้ มากินอึ่งนำกัน คักกันเลย
ยังนะ
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวเย็นด้วย มึงถึงจะปัดแต่มือ นี่เจ้าเจ้า นะ
อืม นี่มาเดิน ออกมา อืม เห็นตัวเป็นเป็น เป็นไปเลยกินข้าวในพื้นหมอผัด
นอน
หมอแบบกินข้าวในพื้นหมอ
โอ้เสียงกบห้อง
จะโห้ย
อืม
ไอ้จักเลยเดินน้ำปลาเนาะ
เออมันอยู่เข้มแก้มหวยนะบ่
อืม
โอ้ เดี๋ยวจะนำไปยิงเนาะ อ๋อไข่มัน กัดเบิ่งดูไข่มัน
มีข้าว
อืมมันก็ให้อีกแล้วล่ะ
บ่พาเลยต้องกิน
อืมฮะ
คักขนาดโอ้เป็นน้ำมันเนาะ
อืม อืม มันได้หนูอือโมโหสึกเกิน
อืม เออมันนะเลยได้ น้ำมันมันลาย ห่อนบ่ ห่อนขนาดนั้น <laughs> ปอดู
อืมค่ะมัน
อืมไข่นะ
เบิ่งไข่มันนะ
เต็มท้อง
คักเลย อืม นี่ เบ่งๆเลย เออ อืม
เอาคำเดียวหมดเลยก้าโอ้ขี้จังไปเลยเอาเอาหมดเลย
ไง แซ่บขนาด อ่ะ เดี๋ยวกินแล้วก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคนนะ อ่ะได้จังได้คลิปนี้วิดีโอนี่ก็บ่มีหยังหลายเลยทุกคนนะ มากัดเองเลยถ่ายทอดให้รับชมในจังหน่อยละได้จังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าไปเลยทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย